นี่นะครับก็กลับมาเปิดใจกับรายการดังอย่างโหนกระแสอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคุณเอ๋ มิราครับอดีตภรรยาของครูไพบูลย์ล่าสุดเนี่ยเธอมาพร้อมกับทนายก็เล่าถึงความคืบหน้าของคดีความต่างๆให้ฟัง อีกทั้งด้านเพจดังอย่างคนลูกทุ่งได้มีการระบุข้อความนะครับว่าทางสายข่าวคนลูกทุ่งยังแจ้งมาว่าครูไพบูลย์อาจฟ้องบริษัทดีคืนดีวันแล้วก็คุณหนุ่ม กรรชัยผู้ดำเนินรายการด้วย ซึ่งคุณหนุ่ม กรรชัยนะครับได้เผยว่าตนนั้นพยายามให้ทีมงานติดต่อกับครูไพบูลย์ไปตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณเอ๋มาออกแต่แกไม่มาครับแล้วล่าสุดก่อนที่จะเชิญคุณเอ๋เนี่ยก็ยังไม่มีข่าวว่าเขาจะฟ้องผมด้วยนะผมยังให้ทีมงานโทรไปคุยว่าเชิญแกมาออกให้มาคุยแต่แกก็ไม่มาแล้วพอเอ๋มาพูดฝ่ายเดียวมันก็เป็นประเด็นเพราะว่าได้ฟังมุมนี้มุมเดียว ในด้านทางทนายเองได้เผยว่าการที่คุณเอ๋มาให้ข่าวให้ข้อมูลมันเป็นเรื่องราวจริงๆที่ไม่ได้ปั้นแต่งขึ้น และล่าสุดเมื่อวานนะครับห้าตุลาคมเนี่ยด้านทนายแล้วก็คุณเอ๋ได้เดินทางไปแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ฟ้องเองในส่วนของการแบ่งสินสมรส ซึ่งด้านคุณหนุ่มครับได้ถามกลับอีกครั้งว่าทำไมเมื่อเก้าปีที่แล้วเนี่ยถึงไม่ฟ้อง ด้านคุณเอ๋นะครับได้เผยว่าตอนนั้นเขาก็เป็นพ่อของลูกแล้วก็มีการลงสัญญาไว้แล้วซึ่งแม่คิดว่าอยู่ด้วยแล้วเขาจะเลี้ยงดูเรา ด้านทนายเองนะครับก็ได้เผยอีกว่าการจดทะเบียนสมรสของคุณเอ๋แล้วก็ครูไพบูลย์เนี่ยจะต้องไปว่ากันในศาลอีกทีครับว่าว่าเป็นการจดทะเบียนเพื่อหนีความผิดหรือเปล่า คุณหนุ่ม กรรชัยนะครับได้พูดในความคิดเห็นส่วนตัวถึงครูไพบูลย์ว่าผมเชื่อว่าครูไพบูลย์ดูอยู่ถ้าเบาได้ก็เบาลองไปคุยกันหลังบ้านอย่าลืมนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือลูกการที่โตขึ้นไปต้องมารับรู้ว่าพ่อฟ้องแม่แม่ฟ้องพ่อถ้าคุยกันได้ก็คุยซึ่งครูไพบูลย์อาจจะต้องแยกนะเพราะเอ๋ออกมาพูดในมุมของตัวเองและผมก็ไม่สบายใจที่ทำให้ทางครอบครัวต้องมาฟ้องกัน หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นเพราะมานั่งออกรายการหรือเปล่า แต่สิ่งหนึ่งผมก็ยืนยันว่ามันคุยกันได้จากกระแสข่าวว่าครูไพบูลย์จะฟ้องผมด้วยขอบอกแบบนี้ผมไม่ได้มีปัญหาแต่หากจะฟ้องก็เป็นสิทธิ์ของครูเพราะกฎหมายประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหาผมก็ไปรักษาสิทธิ์ขึ้นศาลด้วยสุดท้ายหากไม่ได้เป็นอย่างที่ครูกล่าวอ้างผมก็จะฟ้องกลับเช่นเดียวกัน วันนั้นด้วยความบริสุทธิ์ใจผมต่อสายไปหาครูไพบูลย์ก็ได้พูดแล้ว ครูไพบูลย์สายเนี่ยมันหลุดไปไม่ได้ต้องการไปหมิ่นอะไรเลยแล้วเดี๋ยวผมจะลองโทรไปคุยกับครูไพบูลย์ด้วย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ